ไป
หมาหอน หอนเลย วู้พี่กับเนทก็เลยแบบ
พี่ไออาบน้ำเหรอ
อาบแล้ว
พี่ไออาบน้ำ
เชื่อพี่พี่ซันนี่เอาไว้ไหน บูใคร
เสร็จแล้วหมาหอนก็เลยเข้ามา หมาหอนก็เลยเข้ามา โอ้โหถ้าจักรแลจะเปียกขนาดนี้